สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยนะคะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเคล็ดลับในการเพิ่มเม็ดเลือดขาวซึ่งถือว่าจะช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแกร่งขึ้นลดโอกาสในการติดเชื้อและลดการเจ็บป่วยในขณะเดียวกันคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของสเต็มเซลล์ว่าคืออะไรและมีคุณสมบัติอย่างไรคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาไปดูเด็กๆซึ่งเป็นเด็กพิการและเด็กกำพร้าที่บ้านราชาวดีหญิงที่เขามีรอยยิ้มขึ้นมาแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เงียบเหงาเป็นอย่างมากเพราะโดนพิษโควิด -19 เล่นงานพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยกลับมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน วงเงินกู้ 10,000 ถึง 300,000 บาท 6 เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวด พร้อมฝึกอบรมทักษะเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพใหม่ๆ สมัครวันนี้ถึง 30 กันยายน 2565 ด่วนมีวงเงินจำกัด ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามความเคลื่อนไหวด้านสุขภาพนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการสร้างหรือการเพิ่มเม็ดเลือดขาวค่ะ ตามที่เราทราบเม็ดเลือดขาวถือเป็นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันที่มีความสำคัญอย่างมากนะคะ เพราะจะทำหน้าที่หลักในการต้านทานเชื้อโรคต่างๆ ไม่ให้เข้ามาสู่ร่างกาย ก็เปรียบเสมือนทหารเอกเลยค่ะ ยิ่งถ้าเกิดมีเม็ดเลือดขาวมากเท่าไหร่ ก็จะลดโอกาสในการติดเชื้อได้มากขึ้นเท่านั้น แต่ถึงแม้จะติดเชื้อก็จะทำให้อาการของโรคไม่รุนแรงมากนะคะ การกินอาหารคุณผู้ชมทราบไหมคะ สามารถช่วยสร้างหรือช่วยเพิ่มเม็ดเลือดขาวได้ด้วย ส่วนจะมีอาหารอะไรบ้างที่กินเข้าไปแล้ว สร้างเม็ดเลือดขาวได้ วันนี้คนหลังข่าวมีข้อมูลมาฝาก นอกจากนี้นะคะ ก็ยังทิ้งท้ายกันด้วยสำหรับสารอาหารที่มีความจำเป็นสำหรับเด็กวัยเรียน จะมีอะไรบ้างไปติดตามข้อมูลรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ เมื่อร่างกายของเราอ่อนแอส่วนหนึ่งเป็นเพราะภูมิต้านทานต่ำหรือเวลาไปตรวจเลือดแล้วพบว่าเม็ดเลือดขาวต่ำกว่าปกติ ก็จะมีความกังวลเกิดขึ้นนะคะ จะว่าไปแล้วเม็ดเลือดขาวของเรานี่สามารถเพิ่มได้ด้วยการดูแลสุขภาพให้ดี และกินอาหารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวก็สามารถช่วยได้อีกทางนึงค่ะ เม็ดเลือดขาวเป็นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันที่สร้างมาจากไขกระดูก โดยมีหน้าที่หลักในการต้านทานและทำลายเชื้อโรคที่เข้ามาบุกรุกในร่างกาย รวมทั้งช่วยกำจัดเศษเซลล์ต่างๆที่ถูกทำลายโดยธรรมชาติ การมีเม็ดเลือดขาวในปริมาณที่เหมาะสม จึงช่วยลดโอกาสการติดเชื้อ และลดความเสี่ยงภาวะเจ็บป่วยได้ ดังนั้นใครอยากจะเพิ่มเม็ดเลือดขาวให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ลองมากินอาหารกระตุ้นการผลิตเม็ดเลือดขาวกันค่ะแล้วอาหารเพิ่มเม็ดเลือดขาวมีอะไรบ้าง เริ่มต้นเป็นผลไม้ตระกูลส้ม วิตามินซีเป็นตัวสำคัญเลยที่ช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว และผลไม้ตระกูลซิตรัส หรือตระกูลส้มก็ถือเป็นแหล่งวิตามินซีที่ดีค่ะ ผลไม้ตระกูลส้มก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มเขียวหวาน ส้มสายพันธุ์อื่นๆ มะนาว เลมอน และเกรปฟรุต 2. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ถ้าเกิดพูดถึงผลไม้วิตามินซีสูง ต้องไม่พลาดผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสตรอเบอรี่ เชอร์รี่ บลูเบอรี่ ก็จัดเป็นอาหารเพิ่มเม็ดเลือดขาวได้ อีกทั้งในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ก็ยังมีสารพฤกษเคมีที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ มีไบโอฟลาโวนอยด์และมีสารอาหารที่มีประโยชน์อื่นๆอีกมากทีเดียวค่ะ 3. กีวี กีวีเป็นผลไม้รสเปรี้ยวที่หลายคนหลงใหลในกลิ่นสดชื่น และรสชาติที่ปลุกความตื่นตัวได้เป็นอย่างดี กีวีเองก็มีวิตามินซีสูง มีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว และส่งเสริมการทำงานของเซลล์ต่างๆในระบบภูมิคุ้มกันค่ะ 4. พริกหยวกสีแดง พริกหยวกสีแดงก็เป็นแหล่งของวิตามินซีเช่นกัน และยังมีมากกว่าผลไม้ตระกูลซิตรัสเกือบ3เท่าใครไม่ใช่สายผลไม้ก็สามารถกินพริกหยวกสีแดง กระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวให้ร่างกายได้เหมือนกันนะคะ 5. ปวยเล้ง ผักสีเขียวอย่างปวยเล้งอุดมไปด้วยสารอาหารดีๆเพื่อสุขภาพหลายตัวค่ะ เช่น วิตามินซี สารต้านอนุมูลอิสระ เบต้าแคโรทีน แมกนีเซียม สังกะสี เพราะฉะนั้นก็เลยจัดเป็นอาหารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว แต่ทั้งนี้การกินปวยเล้งให้ได้ประโยชน์และปลอดภัย ควรต้องนำไปปรุงให้สุกเพื่อลดกรดออกซาลิกที่อาจจะไปจับกับแคลเซียม จนทำให้เกิดตะกอนแล้วไปจับตัวเป็นก้อนนิ่วด้วยนะคะ 6. ปลาทะเล เช่น แซลมอน ทูน่า แมคเคอเรล ซาดีน อุดมไปด้วยกรดไขมันดีที่เรียกว่าโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นกรดไขมันจำเป็นในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาว ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้น ส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ 7. ธัญพืชเรายังสามารถรับโอเมก้า 3 ได้จากธัญพืช เช่น ถั่ววอลนัท แอลมอนด์ ถั่วแระ ซึ่งอุดมไปด้วยกรดไขมันชนิดนี้ไม่แพ้ปลาเลยทีเดียว นอกจากนี้ธัญพืชอย่างเมล็ดทานตะวัน งา เมล็ดฟักทอง ก็ยังมีสังกะสีที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว และเพิ่มการสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์ด้วย 8. ชาเขียว ชาเขียวจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสำคัญที่พบว่ามีส่วนช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย อีกทั้งในชาเขียวก็ยังมีกรดอะมิโนแอลอาร์ทินีนที่จะมีส่วนช่วยในการสร้างสารสำคัญให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์ให้ต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้นด้วยค่ะ 9. ขมิ้นชัน สารเคอร์คิวมินในขมิ้นชันถือเป็นสารต้านการอักเสบตัวสำคัญที่ช่วยเพิ่มปริมาณเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย 10. เนื้อสัตว์ อาหารที่มีโปรตีนสูงอย่างเนื้อสัตว์ เช่นเนื้อไก่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน จะมีส่วนช่วยสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย และเป็นส่วนประกอบสำคัญของการสร้างสารภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังมีสังกะสีที่ช่วยเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยเพิ่มจำนวนรวมถึงประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์อีกด้วย ดังนั้นจึงควรจะกินเนื้อสัตว์อย่างเหมาะสม หรือเลือกกินโปรตีนคุณภาพดีจากอาหารชนิดอื่นทดแทนค่ะ 11 ไข่ขาว ไข่ขาวเป็นแหล่งที่ดีของโปรตีนคุณภาพดี และมักจะเป็นอาหารที่แพทย์แนะนำให้กินเพื่อเสริมโปรตีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำหรือผู้ป่วยทำคีโม ซึ่งจะส่งผลต่อไขกระดูกทำให้สร้างเม็ดเลือดได้ลดลง นอกจากนี้ไข่ขาวก็ยังอุดมไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็นอีกหลายตัวด้วยนะคะ ส่วนเต้าหู้ไข่ก็อุดมไปด้วยโปรตีนชนิดดีค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกเบื่อเนื้อสัตว์ เบื่อที่จะกินไข่ขาว ก็ให้สลับมากินเต้าหู้ไข่ไก่บ้างก็ได้ 13 โยเกิร์ต โยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ชนิดดี มีวิตามินดี และอุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพดี จึงมีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวและแอนติบอดี ให้กำจัดเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในขณะที่นมไขมันต่ำก็น่าสนใจนะคะ เพราะนอกจากเนื้อสัตว์ไข่ขาวเต้าหู้ไข่หรือโยเกิร์ตแล้ว เราก็ยังสามารถดื่มนมไขมันต่ำเพื่อเพิ่มโปรตีนและวิตามินดีให้กับร่างกายเพื่อนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างสารภูมิคุ้มกันได้ด้วย ในขณะที่เห็ดบางชนิด เช่นเห็ดหลินจือ เห็ดนางฟ้า เห็ดหอม เห็ดไมตาเกะ เห็ดยามาบูชิตาเกะก็มีสารสำคัญอย่างเบต้ากลูแคนที่ช่วยเพิ่มการสร้างและการเจริญเติบโตของเซลล์เม็ดเลือดขาว ส่งเสริมให้ระบบภูมิคุ้มกันจัดการสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่ร่างกาย อีกทั้งในเห็ดก็ยังมีโปรตีนจากพืชที่มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยค่ะอาหารเพื่อสุขภาพกินแล้วก็ได้ประโยชน์กับร่างกาย และถ้าหากว่าเลือกกินอาหารที่ช่วยเสริมสิ่งที่เราขาดไปได้ ก็จะยิ่งดีกับตัวเราเองนะคะ แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยอย่าลืมการออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ ไม่อดนอน ไม่ปล่อยให้น้ำหนักตัวเกิน ซึ่งจะช่วยรักษาสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และช่วยให้การทำงานของภูมิคุ้มกันมีประสิทธิภาพอยู่เสมอนั่นเองค่ะเนื่องจากอาหารเป็นปัจจัยสำคัญของการมีสุขภาพดี โดยเฉพาะวัยเด็กที่ต้องมีพัฒนาการเติบโตสมวัยครบทุกด้าน ไม่เพียงพ่อแม่ผู้ปกครองเท่านั้นที่ต้องจัดเตรียมอาหารที่มีสารอาหารครบ 5 หมู่ แต่ในช่วงที่เปิดภาคเรียน โรงเรียนก็มีส่วนสำคัญในการจัดเตรียมอาหารกลางวันให้กับเด็กวัยเรียน ที่จะต้องเน้นให้มีสารอาหารครบ 5 หมู่ และมีปริมาณเหมาะสมถูกต้องตามหลักโภชนาการค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเด็กวัยเรียนเขาจะมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการด้านต่างๆสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่สารอาหารที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องให้ความสำคัญเท่านั้นค่ะ แต่พัฒนาการทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาก็เป็นสิ่งจำเป็นที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองไม่ควรจะมองข้าม เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมีข้อมูลเรื่องของสเต็มเซลล์มาฝากสักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน วงเงินกู้ 10,000 ถึง 300,000 บาท 6 เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวด พร้อมฝึกอบรมทักษะเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพใหม่ๆ สมัครวันนี้ถึง 30 กันยายน 2565 ด่วนมีวงเงินจำกัด ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
บ้านนั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆ เพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว Health Secret by ดร.อรวรรณเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุล จะมีคำแนะนำเรื่องการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ทั้งการดูแลร่างกายและจิตใจมาฝากค่ะ เราก็สามารถจะนำเอาคำแนะนำของคุณหมอมาประยุกต์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆสบายๆเลยนะคะ นอกจากนี้คุณหมอก็จะมีการแนะนำเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพ ซึ่งถือเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราดูดีสดใสอ่อนวัย smart ไปตลอดกาลเลยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุล จะมีข้อมูลเรื่องของสเต็มเซลล์มาฝากค่ะ โดยจะอธิบายให้พวกเราได้รับทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสเต็มเซลล์คืออะไร และมีคุณสมบัติอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะของเดือนมิถุนายน ซึ่งเราไม่ต้องใส่แมสกันแล้วนะคะ ก็ มีคำถามที่ช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องลองโควิด แล้วก็เลยมีผู้สนใจเรื่องสเต็มเซลล์กันมากนะคะ มีการสอบถามมาว่าสเต็มเซลล์คืออะไรนะคะ สเต็มเซลล์นี่ก็คือเซลล์ต้นกำเนิดค่ะหรือเซลล์ที่อ่อนที่สุดในร่างกายเราซึ่งสร้างจากไขกระดูกของเรานะคะโดยที่มีแหล่งที่สร้างได้หลายๆที่แต่ส่วนมากจะมาจากที่ไขกระดูกสเต็มเซลล์มีหน้าที่เป็นเซลล์อ่อนเนี่ยค่ะต้นกำเนิดก็คือมันจะไปเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์อื่นๆในร่างกายเราเพราะร่างกายเราเนี่ยทุกอวัยวะมีอายุไม่เท่ากันนะคะมีการเกิดแก่เจ็บตายของอวัยวะของเราตลอดเวลาอย่างเช่นเซลล์ผิวหนังนะคะ28 วันก็มีการผลัดเซลล์ใหม่แล้วนะคะกลายเป็นชั้นขี้ไคลออกไปแต่เรายังมีผิวหนังอยู่ตลอดเวลาก็คือเซลล์ใหม่ซึ่งสเต็มเซลล์เมื่อมาถึงที่ชั้นผิวหนังข้างล่างก็จะปรับตัวเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเซลล์ผิวหนัง เซลล์เม็ดเลือดแดงเราก็ทราบมาว่ามีอายุประมาณ120 วันก็จะถูกม้ามเก็บกินละเพราะว่าถือว่าหมดคุณสมบัติที่จะทำงานต่อนะคะแต่เราก็จะมีเม็ดเลือดแดงใหม่ที่สร้างจากไขกระดูกคือจากสเต็มเซลล์นี้เปลี่ยนเป็นเม็ดเลือดแดงมาทำให้ชดเชยเม็ดเลือดแดงเก่าทำให้เรามีเม็ดเลือดแดงใหม่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทุกๆเซลล์ในร่างกายทุกๆอวัยวะเนี่ยค่ะมีการผลัดเปลี่ยนอย่างนี้ ไปเกือบทุกอวัยวะยกเว้นอย่างสมองนี่มักจะมีคงที่แต่จะมีการสร้าง เดนไดรต์คือสาขา ของ เซลล์สมองนี่ออกไปได้แต่จำนวนเซลล์สมองเนี่ย จะมีอายุอยู่อย่างนั้นแล้วก็มีแต่ตายแล้วก็ลดน้อยลงไปไม่เหมือนเซลล์อื่นๆนะคะแต่เซลล์โดยทั่วไปของเราเนี่ยมีการผลัดเปลี่ยนใหม่อยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็ถือเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อด้อยคราวนี้ถ้าเผื่อเรามีสเต็มเซลล์ใหม่ๆมาชดเชยสเต็มเซลล์ที่ดีคุณสมบัติดีกว่าเดิมเราก็จะเป็นเซลล์ ยุคใหม่รอบใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้เช่นกันนะคะแต่ถ้าเผื่อเรามีอายุมากขึ้นสเต็มเซลล์ที่ผลิตออกมามักจะน้อยลงทำให้เราถึงดูเหี่ยวลงทุกอวัยวะดูเล็กลงเพราะเหตุนี้เพราะว่าสเต็มเซลล์มันน้อยลงค่ะจึงเป็นที่มาว่าในยุคของโลกปัจจุบันและในอนาคตก็จะมาพูดถึงเรื่องสเต็มเซลล์กันมากเพราะพบว่านี่เป็นเซลล์แห่งคำตอบที่จะมาซ่อมแซมอวัยวะแล้วก็ไปถึงการชดเชยว่าที่เสียหายไปแล้วได้ด้วยนะคะแล้วก็มาพบเกร็ดดีๆเกี่ยวกับสเต็มเซลล์กันได้อีกเพราะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากเลยค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะพบกันในคลิปหน้านะคะถ้ามี อยากทราบเรื่องรายละเอียดอะไรมากกว่านี้หลังจากที่ชมคลิปแล้วเนี่ยอาจจะติดตามมาที่ LINE ID @ดร.อรวรรณได้นะคะหรือว่าสอบถามมาที่คลินิกได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณมาตามกันต่อนะคะ เพราะว่าคุณหมออรวรรณจะมาเจาะลึกให้เราได้รับทราบกันว่าสเต็มเซลล์สามารถรักษาโรคอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงค่ะธอส.เปิดตัวสลากขานเพิ่มพูนหน่วยละ 1,000 บาท ลุ้นรางวัลสูงสุด 2 ล้านบาททุกเดือนตลอด 3 ปี พร้อมโอกาสรับผลตอบแทนผันแปรตามคุณภาพสินเชื่อที่ดีที่สุดของธอส.นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าเพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลที่ต้องการช่วยเหลือให้คนไทยมีบ้านพร้อมกับเพิ่มโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงทางเลือกในการลงทุนกับสลากออมทรัพย์ธอส.ที่มีความมั่นคงให้ผลตอบแทนดีและมีโอกาสถูกรางวัลสูงมากยิ่งขึ้นธอส.จึงได้จัดทำผลิตภัณฑ์สลากออมทรัพย์ชุดขานเพิ่มพูนสลากออมทรัพย์ชุดแรกของประเทศไทยที่ผู้ฝากจะมีส่วนทำให้คนไทยมีบ้านได้โดยตรงหน่วยละ 1,000 บาทอายุสลาก 3 ปีผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละ 0.3 ต่อปีลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด 2 ล้านบาทตลอด 36 งวดและมีโอกาสรับผลตอบแทนผันแปรอีกร้อยละ 0.7 ต่อปีรวมรับผลตอบแทนร้อยละ 1 ต่อปีเริ่มรับฝากตั้งแต่วันจันทร์ที่ 25 เมษายน 2565 ออกรางวัลครั้งแรกวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม 2565 จำหน่ายผ่านช่องทาง Mobile Application GHB All และธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่แอปพลิเคชัน GHB All และที่ www.ghbank.co.th
คณะพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาลขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชตามโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปีรักษาฟรีทุกโรคเพื่อใช้เป็นปัจจัยหลักช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านต่างๆทั้งยาเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆที่จำเป็นสำหรับการรักษาผู้ป่วยชาวอินเดียท้องถิ่นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่และพระภิกษุสงฆ์นานาชาติที่มาใช้บริการณสถานพยาบาลกุสินาราคลินิกบริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาลบัญชีเลขที่ 078-2-147-995 ธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดพลูบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชพระครูนรนาถเจติยาภิรักษ์บัญชีเลขที่ 115-419-5505 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-699-9678 061-694-9635 และ 094-449-6463
เมื่อเร็วๆนี้นางสาววลัยณตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท TTW จำกัดมหาชน ประธานนักศึกษาวิทยาลัยตลาดทุน หรือวตท.รุ่นที่ 24 และนายสรัญพลตั้งสะสม ประธานฝ่ายกิจกรรมเพื่อสังคม พร้อมคณะตัวแทนวตท. 24 มอบเงินช่วยเหลือสถานคุ้มครอง และพัฒนาคนพิการการุญยเวชและศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นการทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมและช่วยยกระดับพัฒนาชีวิตผู้ด้อยโอกาสที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
สมาคมแห่งสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งเปิดศึกษาอบรมหลักสูตรการพัฒนาการเมืองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 1 หรือพปส.1 โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเปิดรับสมัคร 1-30 มิถุนายน 2565 ผู้สนใจสมัครสามารถยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่สมาคมแห่งสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งหรือส่งใบสมัครทางไปรษณีย์หรือสมัครผ่านระบบออนไลน์โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 061-787-0055
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ